สวัสดีครับ ผมซิมจาก The Puffin House นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหนึ่งรองเท้าเดินป่าที่ใครหลายๆคนสนใจ นั่นก็คือ Salomon Quest 4 และนี่ก็คือรองเท้า Salomon Quest 4 นะฮะ มันเป็นรองเท้าที่ มีมาตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่ 4 นะฮะ รุ่นก่อนก็คือรุ่น Quest 3 ซึ่งตัวนี้นะครับรุ่นใหม่พัฒนามาดีขึ้นอะไรหลายๆอย่างมันดีขึ้น ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยครับได้รับความนิยมมาก ซึ่งมันได้รับรางวัลอะไรหลายๆอย่างมามากเลย ตั้งแต่รองเท้า Best Hiking Shoe นะฮะ แล้วก็มีหลายๆหลายๆเจ้าสำนักรีวิวกันดีมากมายเลย จนวันนี้เราได้มาทำรีวิวของมันจริงๆจังๆทันที และนี่ก็คือเจ้าตัวรองเท้า Salomon Quest 4 นะฮะ ตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยมันเป็นสีเขียว Dark Olive นะครับ ซึ่งมันเป็นไซส์ของผมเลย 7.5 UK นะฮะ นี่เท่าที่ผมจับดูนะครับ คือผมรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นรองเท้า hiking shoe ที่แทบจะค่อนข้างหนักที่สุดเลยในตลาดนะฮะ แต่นั่นก็คือสิ่งที่บ่งบอกได้เลยว่ามันอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ในตัวรองเท้าจริงๆ แล้วด้วยรูปทรงรองเท้าที่มันดูยุบยับเต็มไปหมดเลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่ามันมีฟีเจอร์อะไรที่อยู่ข้างในรองเท้าเนี่ยเต็มไปหมดเลย ซึ่งวันนี้ผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังไปดูกันเลยครับ ซึ่งผมขออนุญาตแบ่งเป็น2 part เลยแล้วกัน ก็คือเป็น upper กับ under under ก็คือตัวพื้นรองเท้าหรือตัวที่มันอยู่ข้างล่างพวกนี้นะฮะ แล้วก็ตัว upper ข้างบนที่มันเป็นฟีเจอร์ต่างๆที่มันอยู่ข้างบนรองเท้า ซึ่งไอตัวที่มันอยู่ข้างล่างหรือว่า under เนี่ย มันจะเป็นพวกเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการ support เท้า การรองรับแรงน้ำหนัก หรือว่าการ กระชับเท้า หรือว่าการป้องกัน support ข้อเท้าต่างๆ ตรงข้อเท้าตรงนี้นะครับ แล้วตรงส่วนของตัว upper นะครับ ตัวที่อยู่ด้านบนเนี่ยนะฮะ ก็คือเป็นพวกฟีเจอร์ต่างๆ ที่ทำให้เท้าเราเนี่ยมันกระชับขึ้น หรือว่า support เยอะขึ้น หรือว่าเป็นตัวที่มันเอาไว้ใช้ป้องกันพวกน้ำโคลนดินอะไรพวกนี้ต่างๆ มันจะอยู่ในฟีเจอร์พวกนี้หมดเลยที่เกี่ยวกับ upper นะฮะ และสำหรับอันแรกนะครับที่ผมจะอธิบายเนี่ยผมขอเริ่มจากข้างบนก่อนเลย เป็นพวก upper นะฮะ ผมจะให้ดูว่าทรงของรองเท้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงนะฮะ ซึ่งแบบเนี้ยถือว่าดีแล้วสำหรับเป็น hiking shoe ที่เป็น full hiking shoe นะฮะ คือจะบอกว่าไอตัวข้อของมันเนี่ยครับตัวข้างบนเนี่ยคือมันสูงในระดับที่มันหุ้มข้อไปได้พอดีแล้วแบบหุ้มเข้าไปเลยตะตุ่มหรือว่าเลยตะตุ่มมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันดีมาก พอเวลาผมใส่เข้าไปเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่ามันโอบทุกอย่างที่เป็นข้อเท้าของผมไปเลย ซึ่งมันค่อนข้างที่รู้สึกดีมาก เพราะว่าเวลาเราไปเดินป่าอย่างเงี้ยครับ คือพอ เรารู้สึกว่ามันหลวมหรือว่ามันมีอะไรเข้าไปข้างในเนี่ยมันจะรู้สึกระแวง แล้วก็อาการบาดเจ็บต่างๆเนี่ยมันตามมาแน่นอน ถ้าเกิดคุณหุ้มข้อเท้าได้ไม่ดีเนี่ยฮะต่อมาก็คือไอตัวลิ้นของมันนะครับผมชอบตรงที่ลิ้นมันยาวมากๆ เพราะว่าด้วยความที่ข้างบนน่ะมันเป็นวัสดุผ้า synthetic นะครับที่ผสมกับหนังเข้าไปด้วยครับอันนี้เขาเรียกว่าหนังนูบักนะครับมันจะคล้ายๆกับหนังกลับชนิดหนึ่งซึ่งผมบอกว่าไอตัวทั้งหมดเนี่ยครับมันเคลือบ Gore-Tex ที่เป็นกันน้ำมาให้ พอลิ้นมันยาวปุ๊บเนี่ยมันหมายความว่าไอตัวน้ำที่จะเข้ามาในเท้าผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากมากขึ้น หรือน้ำเนี่ยมันแทบจะเข้ามาในเท้าผมไม่ได้เลย ถ้าเกิดมันไม่ได้ท่วมข้อจริงๆนะฮะต่อมาก็คือไอตัวเนี่ยครับตัวล็อกต่างๆ หรือตัวที่เอาไว้ผูกเชือกนะครับ ซึ่งในตัว hook เนี่ยนะครับคือมันเป็นตัวที่เอาไว้ล็อกเชือก เวลาที่เราหุ้มเชือกไปแล้วเนี่ยครึ่งหนึ่งของหน้าเท้านะฮะเราก็ต้องมาลงที่ตรงตัว hook ตรงนี้นะฮะต่อเพื่อให้เชือกเนี่ยมันคงที่เวลาที่เราเซตเอาไว้แล้วไม่ให้หน้าเท้าเราแบบขยับหรือว่าเราตั้งไว้ไม่ให้มันแบบรัดจนเกินไปเงี้ยครับตัว hook เนี่ยมันช่วยได้เยอะเลย เพราะว่าเวลาผมผูกเนี่ยหลาย ๆ แบรนด์เลยที่ผมเคยใช้ครับก็คือพอผูกไปอย่างเงี้ยเงื่อนมันเลื่อนพอเวลาเราเดินขึ้นเดินลงอย่างเงี้ยเงื่อนมันเลื่อน แต่ตัวเนี้ยตัว hook เนี่ยมันไม่เลื่อนเลยครับมันจะเหมือนเดิมตลอดคงที่ตลอด ซึ่งมันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ค่อนข้างมากแล้วคิดว่าหลาย ๆ คนก็คงจะชอบเหมือนผมนะฮะสำหรับตัวเล็ก ๆ น้อย ๆ อะไรแบบเนี้ยสำคัญมาก ๆ จริง ต่อมาถัดขึ้นมาอีกหน่อยมันมี ตัวล็อก 2 อันอันนี้ก็ดีเพราะว่ามันล็อกไปถึงข้อของผมเลยตามที่ผม อธิบายไปตอนแรกนะครับที่ข้อมันสูงใช่ไหมฮะถ้าเกิดข้อมันสูงแล้วเนี่ยเชือกคุณมาไม่ถึงอ่ะข้อสูงไปก็เท่านั้นพอมันรัดไม่ได้ พอมันมีเชือก2อันปุ๊บมันรัดพอดีลิ้นขึ้นมากันน้ำข้างหน้าได้พอดี perfect เลยฮะผมรู้สึกว่ามันกระชับแน่นแต่มันไม่อึดอัดมันเหมือนแบบโดนโฟมโอบเข้ามาอย่างเงี้ยฮะ ซึ่ง feel ดีมากๆจริงๆแล้วก็ผมลองเอาไปจุ่มน้ำดูแล้วคือคุณหายห่วงได้เลยเรื่องการที่น้ำเข้าเท้าคุณถ้าเกิดมันไม่ได้ท่วมข้อคุณมาขนาดนั้นนะฮะตัวนี้เอาอยู่แน่นอนส่วนเรื่องหิมะนะครับผมไปศึกษาดูแล้วจากหลายๆ paper นะครับในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคุณลุยหิมะเยอะๆเนี่ยมันไม่มีปัญหาเลย ถึงแม้ว่าหิมะจะกองอยู่ที่เท้าของคุณหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าไอ้ตัวหนังนูบักเนี่ยครับมันจะไม่ทำให้ อุณหภูมิของเท้าของคุณเนี่ยมันชื้นจนเกินไปเพราะว่าปกติแล้วถ้าเป็นหิมะกองอยู่บนรองเท้าเนี่ยนะครับคือมันสามารถที่จะซึมเข้าไปข้างในได้ไม่ว่าจะเป็นผ้าอะไรต่างๆถ้าเกิดมันไม่ใช่หนังกลับหรือพวกหนังนูบักอะไรเงี้ยครับมันสามารถซึมเข้าไปได้แน่นอนผมจะอธิบายว่าไอตัวหนังนูบักที่มันช่วยกันความชื้นจากตัวหิมะเนี่ยครับเพื่อนๆอาจจะฟังแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันขังเกินไปหรือเปล่าหรือว่ามันอากาศจะถ่ายเทออกมาได้ดีหรือเปล่าอันนี้คือต้องอธิบายว่ามันค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์อีกเช่นกันเพราะว่า ไอตัวหนังนูบักถึงแม้มันจะไม่ได้ระบายอากาศดีขนาดนั้น แต่ว่าอย่างที่ผมบอกคือมันไม่ได้ผ้านูบักทั้งหมด แต่ว่ามันผสมกับ synthetic เข้าไปด้วย ซึ่งไอตัวผ้า synthetic ตรงนี้แหละที่มาช่วยให้เท้าของคุณเนี่ยมันระบายอากาศได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆ เพราะฉะนั้นหายห่วงเลยไม่ว่าจะน้ำเข้าหรือระบายอากาศออกคือคุณลุยได้เกือบทุกที่ทั่วโลกเลยแหละสมกับทุกคนมากๆเลยแหละครับ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนหรือว่าคุณจะเป็นคนที่ออกทริปต่างประเทศบ่อย หรือคุณจะเป็นคนที่ออกทริปทั้งต่างประเทศและในประเทศบ่อยอะไรเงี้ยครับไม่ว่าจะเอเชียยุโรปอเมริกาต่างๆเงี้ยผมคิดว่าหนึ่งในตัวเลือกของคุณควรที่จะเป็น Salomon Quest 4 อยู่ใน list นะฮะและต่อมานะครับคือในเรื่องของตัวด้านล่างองค์ประกอบด้านล่างนะครับไอตัว under ของมันนะฮะผมเริ่มจากไอตัวปีกโครงก่อนดีกว่ามันเท่ดี คือว่าไอตัวปีกโครงเนี่ยนะฮะมัน ตรงเนี้ยนะครับเริ่มจากตรงนี้ คือมันคือเขาเรียกว่า wing นะฮะมันคือปีกของโครงรองเท้าด้านข้างนะฮะซึ่งไอตรงเนี้ยผมชอบมากๆ เพราะว่ามันจะช่วยกระชับเท้าของคุณให้ไม่ค่อยขยับคือมันจะให้เท้าของเราคงที่ซึ่งโดยปกติส่วนใหญ่แล้วถ้าเวลาเราไปเดินหรืออะไรอย่างเงี้ยตัวที่มันไม่มีวิงขึ้นมาอย่างเงี้ยครับมันก็จะ อาจจะมีแบบแพงได้หรือว่าขยับไปมาไปมาได้อะไรเงี้ยครับเล็กๆน้อยๆแต่ว่าตัวเนี้ยคือเขาเอาวิงมากรอบให้ซึ่งผมใส่แล้วเดินเข้าไปเนี่ยแทบจะไม่ขยับเลยซึ่งมันทำให้ผมมั่นใจได้ว่าเท้าของผมคงจะลดอาการบาดเจ็บได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวอีกอย่างหนึ่งก็คือไอตัวของกรอบตรงนี้นะฮะกรอบตรงนี้นี่ ไอตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า Advanced Transit 4D นะฮะ คือตรงเนี้ยมันจะครอบคลุมตรงช่วงหลังเท้าของเพื่อนๆนะฮะไอตรงเนี้ยมันจะช่วยในเรื่องของการบาดเจ็บของข้อเท้าไปด้วย ไอตรงส้นของเพื่อนๆนะครับมันจะสามารถที่จะแบบขยับไปข้างหน้าได้หรือขยับไปข้างหลังได้ตอนที่เวลาขึ้นหรือลงเขาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ไอตัวเนี้ยที่มันเป็นกรอบแบบมันจะช่วยให้ไอตรงส้นของเพื่อนๆนะฮะล็อกไว้กับตัวส้นตรงนี้ปุ๊บพอมันล็อกไว้ปุ๊บเนี่ยฮะเวลาคุณ เดินลงหรือว่าแบบเดินขึ้นแล้วมันลื่นหรือว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆอย่างเงี้ยฮะไอตรงเนี้ยมันจะช่วยไม่ให้เท้าของคุณแบบว่าล้มหรือว่าแบบพลิกแพลงหรือว่าแบบมีอาการบาดเจ็บใดๆเกิดขึ้นซึ่งมันทำให้เรารู้สึกอุ่นใจและปลอดภัยมากๆเลยสำหรับหลายๆทริปหรือว่าเป็นทริปที่แบบไปเดินเขาแบบช่วงที่หินเยอะๆที่คุณคิดว่าแบบโอ้ข้อเท้าของเราควรจะได้รับการปกป้องแบบเต็มที่อย่างเงี้ย คือไอ้พวกนี้เอาอยู่เลยแต่แค่นั้นมันคงยังไม่พอเพราะว่ามันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว Contagrip นะฮะซึ่งไอ้ตัวเนี้ยครับพื้นรองเท้า Contagrip อ่ะมันจะให้ความรู้สึกเหมือนคุณใช้กาวอะไรสักอย่างอ่ะเดิน แต่ว่าไอ้กาวพวกนั้นอ่ะเวลาเดินกับพื้นที่มันแบบเปียกๆแฉะๆอย่างเงี้ยมันจะไม่ลื่นแล้วก็เวลาคุณเดินบนโคลนหรือบนมูสอะไรต่างๆเงี้ยครับไอ้ตัวดอกยางเนี่ยผมลองไปวัดมาแล้วมันได้ประมาณ5มิล คือถือว่ามันลึกค่อนข้างลึกมากๆเลยนะฮะเพราะว่ายิ่งดอกยางเยอะเท่าไหร่เงี้ยเวลาคุณไปเดินในที่มันลื่นจริงๆอ่ะแล้วไอตัวกาวมันไม่ทำงานใช่ไหมฮะไอตัวดอกยางเนี่ยมันจะทำงานให้คุณ ซึ่งพอมันลึกขนาดเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ useful หรือว่าแบบมันค่อนข้างที่จะอุ่นใจได้เลยว่าคุณจะเกาะไปกับพื้นโคลนนั้นได้แน่นอน มันจะไม่ลื่นนั่นเอง อีกทั้งนอกจากโคลนแล้วน้ำแล้วพื้นปกติแล้วพื้นหญ้าแล้วต่างๆอีกอย่างหนึ่งก็คือพื้นหินนะฮะพื้นหินที่มันแบบติดตะไคร่หรือว่าเป็นพื้นหินที่เป็นกรวดร่วนๆแบบโคลงเคงโคลงเคงไปมาอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาเราเดินไประยะหนึ่งแล้วเราชอบแบบเผลอเดินเตะนู่นนั่นนี่อะไรที่มันแข็งๆแล้วมันจะบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะบอกว่าไอตัวข้างหน้าเท้าของเขาเนี่ยมันให้มาแล้วมันให้ตรงโครงหน้าเท้าของมันมาค่อนข้างที่จะแข็ง แล้วมันก็ป้องกันหน้าเท้าของคุณได้อย่างดีเลยเป็นพิเศษเลย ถึงแม้มันจะแข็งนะครับ แต่มันก็ยังอ่อนนุ่มสำหรับที่แบบให้คุณแบบขยับโน้มไปด้านหน้าหรือโน้มไปด้านหลังได้สบายเหมือนกัน มันไม่ได้แข็งแบบเวอร์ๆขนาดนั้นนะฮะ นี่อันนี้คือผมกดเนี่ย มันก็ยังไปได้อยู่อะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นหน้าเท้าอย่างเงี้ยผมกด ไม่ลงฮะหน้าเท้าตรงเนี้ยไม่ลงเลย แต่ตรงเนี้ยได้เวลาที่เราเดินไปอย่างเงี้ยแล้วเราเผลอแบบโอ้ผมต้องแบบ ขยับหน้าเท้าสักนิดหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ขังคุณไว้แน่นอน และต่อมาก็คือด้านในของรองเท้า Salomon Quest 4 นะฮะนี่ข้างในภายในมันไม่มี insole ข้างในนะฮะ ซึ่งผมเอามันออกมาแล้ว อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นจุดเด่นและจุดขายอย่างหนึ่งของเท้า Salomon Quest 4 นะครับที่คนที่ชอบเดินป่าบ่อยๆหรือว่าคนที่อยากได้รองเท้าดีๆสักคู่เนี่ยเลือกที่จะใช้ Quest 4 เพราะว่าเวลาที่เราไปทริปยาวๆหนักๆเนี่ยของหรือสัมภาระที่เราแบกมันค่อนข้างหนักมากๆใช่ไหมครับประมาณแบบ 15-16 โลถึง 20 โลขึ้นไปอย่างเงี้ย เวลาที่เดินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเราจะรู้สึกว่าโอ้โหมันล้าเท้ามากมันเมื่อยเท้ามากเลยหรือว่าแบบใครที่แบบเคยบ่นว่าแบบเดินลงเขาแล้วแบบเท้า เล็บไปชนกับผนังเท้าข้างหน้าแล้วมันเกิดอาการบาดเจ็บอย่างเงี้ยฮะซึ่งในตัว insole นะครับมันช่วยแก้อะไรตรงนั้นได้เลย นี่นะฮะ การรองรับแรงน้ำหนักของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะ ผมจะไม่พูดว่ามันนุ่มนะแต่ว่าผมจะพูดว่ามันค่อนข้างที่จะ stable หรือว่าแบบคงที่มากๆมันจะไม่ให้เท้าของคุณแบบว่า อยู่ดีก็กดลงไปแล้วแบบแข็งเลยเหมือนรองเท้าเดินป่า แบรนด์อื่นอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะแบบค่อยๆลง แล้วพอถ้าเกิดคุณแบบ anti-shock ขึ้นมาหรือว่าลื่นไปเหยียบหินหรือว่าลื่นลงจากที่สูงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันกระแทกไว้ที่พื้นปุ๊บอย่างเงี้ยไอตอนที่คุณกระแทกลงไปตรงนั้นอ่ะมันจะนุ่มให้คุณฮะซึ่งผมลองไปกระโดดมาแล้วแหละไปแบกเป้แล้วก็กระโดดมาคือ เอ้ยมันเหมือนมีฟองน้ำแบบให้เราหนึ่งชั้นอ่ะ พอเรากระโดดปุ๊บประมาณ1วิแล้วน่ะเหมือนมันเสกฟองน้ำขึ้นมาโบ๊ะข้างในรองเท้าเราฟึบมันจะนุ่มอะไรแบบนั้นเลยอะฮะซึ่งพอผมลองแบกเป้ขนาด14 45 โลขึ้นไปเนี่ยครับแล้วก็เดินดูขึ้นบันไดตืดๆผมสังเกตได้ว่ามันค่อนข้างที่จะช่วย support เท้าเราได้ก็จริง แต่ว่าผมก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าพอใส่น้ำหนักเข้าไปแล้วเดินขึ้นเดินลงอ่ะไอตัวรองเท้าเราเนี่ยมันก็ค่อนข้างหนักใช้ได้อยู่เหมือนกัน ซึ่งเราจะชมมันอย่างเดียวไม่ได้ ผมต้องบ่นด้วย เพราะว่า พอมันให้อะไรมาเยอะแล้วเนี่ยครับคือมันแลกมากับน้ำหนักของรองเท้าที่มากขึ้นด้วย เวลาที่เราเดินไปสักระยะหนึ่งหรือว่าเดินขึ้น หรือเดินลงอย่างเงี้ยคุณจะสัมผัสได้เลยว่ามันค่อนข้างที่จะหนักกว่ารองเท้าเดินป่าทั่วไปจริงๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็จะบอกว่ามันก็ยังเป็นรองเท้าที่คู่ควรกับใครหลาย ๆ คนมากๆที่จะเอามันไปเดินป่าเดินทัวร์หรือว่าเดินเที่ยวแบบเป็น backpacker เดินในเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันครอบคลุมการใช้งานมาก ๆ เลย และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจรองเท้า Salomon Quest 4 ตัวนี้นะฮะ เพื่อนๆสามารถมาลองได้ที่ร้าน The Puffin House หรือว่าเพื่อนๆสามารถติดต่อเรามาได้ที่ Line Facebook Instagram ของร้าน The Puffin House ได้เลยนะครับ สามารถทักมาสอบถามเราได้เลย หรือว่า จะแปะไว้ในคอมเมนต์ก็ได้ เดี๋ยวเราจะไปตามตอบคอมเมนต์ให้นะฮะ และสำหรับใครที่ดูรีวิวนี้จบแล้วยังรู้สึกว่าคิดว่ามันหนักไปหรือว่ามัน optional เกินไปอย่างเงี้ยครับอยากจะให้เรารีวิวรุ่นอื่น หรือ มีคำแนะนำอยากให้เรารีวิวรุ่นอื่นๆเนี่ยฮะก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวเราจะไปตามตอบแน่นอน และสำหรับวันนี้นะครับผมขอจบการรีวิว Salomon Quest 4 ไว้เท่านี้นะครับ ผมแอดมินซิมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปเดินป่าแล้ว